สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
วันนี้ก็เข้าล่วงสู่เดือนใหม่นะครับ1พฤศจิกายนนี่ก็ใกล้วันเพ็ญเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งกันแล้ว หลายพื้นที่ก็เต็มตลิ่งไปรอล่วงหน้านะครับ
อันนั้นน้ำท่วม
น้ำท่วมด้วยก็ขอเป็นกำลังใจพูดถึงอุทกภัยเนี่ยณขณะนี้แม้ว่าจะผ่านมา1เดือนเศษแล้วนะครับนับจากวันที่17กันยายนที่เริ่มท่วมในหลายพื้นที่นะครับ
<laughs> น้ำท่วม อืม
ก็ยังมีบางพื้นที่ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังและก็น้ำเน่า
อืม
อย่างเช่นที่บริเวณอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับคุณยะครับเสร็จจากรายการของเรานะครับผมก็จะเดินทางไปพร้อมกับทูตอารยสถาปัตย์นะครับก็จะเอาถุงยังชีพข้าวของต่างเนี่ยไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็จะไปถ่ายรายการด้วย
อืม วันนี้เหรอ อืม
ใช่ครับก็จะไปเยี่ยมพี่น้องชาวองครักษ์นะครับแล้วก็พบกันนะครับก็นัดกันไว้เนี่ยบ่ายโมงโดยประมาณ
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจแล้วก็โดยเฉพาะชาวบ้าน นะฮะแล้วก็รวมถึง คนพิการบางส่วนนะครับที่เขาลำบากตรากตรำเหลือเกินในช่วงที่ผ่านมาถึงณขณะนี้เดี๋ยววันนี้จะพยายามไปหาถึงบ้านเลยนะครับ
อืม อ๋อเออ
ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นไปได้จะอ่านหนังสือไปแจกด้วย
เอาหนังสือไปให้เขาด้วย
บางทีก็ไม่รู้ไปไหนไงอ่านอยู่บ้านก็ดูหนังสือโอ้นี่ดีเนี่ยกฤษณะเขียนอะไรเนี่ยโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> เฮ้ยรู้เรื่องดิ <laughs>
รู้เรื่องก็พูดเล่น หนังสือเล่มนี้นะครับที่ถามไทยมาว่าเอ๊ะทำไมไปดูตามแผงหนังสือหลายจังหวัดทำไมไม่มีวางขายขายเกลี้ยงทำไมหมดไวจังเหลือเกิน
เออ
ไม่ได้หมดไวแล้วครับพอดียังไม่ได้ไปส่งไปวางครับ
อ้าว
อาทิตย์หน้าจะไปวางนะครับ
พิมพ์เพิ่มใช่ไหม
ครับกำลังจะพิมพ์เพิ่มแต่ด้วยเหตุที่ว่าในช่วงเปิดตัวถึงวันนี้เนี่ยเราก็จำหน่ายให้กับผู้ที่สั่งจองเป็นชุดๆไง อย่างที่บอกอะองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆเขาสั่งมา50เล่ม100เล่ม
อืม
หลายแห่งสั่ง200เล่มไปแจกลูกน้องแจกพนักงานแจกหัวหน้าหน่วยงานโดยเฉพาะฝ่ายวิศวะการโยธานักออกแบบสถาปนิกอย่างเงี้ยเขาก็ไปแจก
อืม
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่ฮิตมากนะครับตอนนี้หนังสือไม่ทันส่งนะครับก็กราบขออภัยด้วยแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะส่งวางแผงที่
อืม
C1 Book Center
ฮะ
ทุกสาขาทั่วประเทศไทยแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทยก็ไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับชาวบ้านคนที่จะไปหาซื้อตามร้านหนังสือทั่วไป
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าจะสั่งก็ยังสั่งได้เหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอจะทางเว็บไซต์ www.nationchannel.com ก็ได้
ครับ
หรือโทรศัพท์ก็2เบอร์ขึ้นหน้า จอนะครับมีพนักงานสาวสวยเสียงหวานรับสายตลอด9ชั่วโมงเวลาทำงาน
โอ้โห นี่พิมพ์ครั้งแรกกี่เล่มเนี่ย
ครั้งแรกก็พิมพ์ไป 3,000 เล่มนะครับ
แล้วกำลังพิมพ์ครั้งที่สอง
ก็กำลังจะพิมพ์ครั้งที่2ว่าคนจัดหน้าก็ มีธุระทางบ้านธุระด่วนนะฮะ ก็เลยต้องขอเวลาอีกสัก1อาทิตย์เราจะเริ่มกระบวนการพิมพ์ครั้งที่2ก็จะมีเพิ่มสาระเนื้อหานะครับ
อ๋อ เออ เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มอีกฮะ แล้วนอกเหนือจากเนื้อหาสาระเรื่องของอารยสถาปัตย์ของเมืองไทยสู่ประชาคมอาเซียนนะครับดูฮะ
อืม
ข้างในเนี่ยเราก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมีแต่เรื่องหนักๆหรือเรื่องการออกแบบที่เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
อืม
อะไรเงี้ยเราก็เลยมีขั้นโฆษณาด้วยการเอาภาพศิลปะสวยๆนะครับฝีมือ
มาใส่ไว้
นักวาดเส้นระดับนานาชาติ นะครับ
ใคร <chuckles> ภาพก่อน
<laughs> ผมวาดเอง
อ้าววาดเองเหรอ
ใช่อย่างเช่นรูปนี้เนี่ยเราก็จะสอดแทรกกับการไปลงพื้นที่ไงเนี่ยรูปนี้เดี๋ยวเอากล้องมาดูนะเนี่ยภาพนี้ก็เป็นภาพที่ตอนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
โถ เออ อันบนอันบนอันบน เออเออ
คุณปั้นบรรทูล่ำซามนินภาพล่างเห็นไหมฮะนี่ฮะ
เออ
ก็ไปยืนจังโก้อยู่หน้าวัดภูมินทร์จังหวัดน่านเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
นี่ฮะพอคุณปั้นพาผมมาดู จิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่าน นะ กระซิบรักบรรลือโลกนะครับเนี่ยภาพนี้คนไทยทุกคนควรต้องไปดูนะครับ
ครับ
เป็นจิตวิญญาณของชาติชาวล้านนาไทย
อืม
ผมไปดูกลับมาก็เกิดแรงบันดาลใจก็มาวาดเป็นภาพนี้ไหม
วาดเองเหรอฮะ
วาดนี่เนี่ยจุ๊ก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 เนี่ยจุดก็จะได้ไม่ง่ายนะฮะเนี่ย
เลอ เลอโอ้โห
นี่
เออสวยนะเนี่ย
เวลานั่งเครื่องบินนานๆก็หยิบขึ้นมาเนี่ยมาต่อต่อเติมต่อต่อต่อเติม
เลอ
<laughs> อย่างนี้เห็นไหมฮะแล้วก็มีขั้นแบบขั้นงานสุนทรียภาพอย่างเงี้ย
มีกี่ภาพ นี่มีภาพ
นี่ล่าสุดไปที่รัสเซียกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เป็นงานธุรกิจการค้าไทยรัสเซียนะครับเสร็จแล้วผมก็มีเวลาไปเตะแถวจัตุรัสแดงก็ไปนั่ง act art อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็เลยวาดภาพนะ
นี่เห็นไหมนี่ฝรั่งยังมาดูเนี่ย
เลยวาด โอ้ภ
ไปคราวหน้าจะเอาไปเปิดหมวกแล้ว
าพเนี่ยภูเขาทองอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
<laughs> จัตุรัสแดง
จะได้เหรอ
นี่ไงที่
นึกว่าภูเขาทอง
รัสเซียที่เลนินประกาศ สถาปนาพรรคเขาเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนี่เห็นไหมฮะนี่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือหลังสุดไปที่
อ๋อฮะ
เทพีเสรีภาพไปประชุมสหประชาชาติที่นิวยอร์กอ่ะ
โอ้นี่คุณจีสร้างวาดเหรอ
ที่ไปกระทบไหล่บารักโอบามากับ APCD นะนี่
เหรอ
ก็เลยผมก็เลยพอเขาเสร็จแล้วผมเลยแวบไงพอเขาประชุมเสร็จมันเครียดเนี่ยผมแวบไปเนี่ยไปนั่งบ้านเนี่ยแล้วดูฝรั่งมามุงกันด้วยนะ
เออ นี
นี่อีกหน่อยจะเก็บเงินแล้วนะครับเนี่ย
นี่คุณกฤษณะวาดเองเหรอ
เปิดหมวก ใช่ใช่ไม่เชื่อเนี่ย
โอ้โหสวยมากนะ เออไม่เชื่อเลย เหมือนเอาภาพคนอื่นมาแล้วใส่ชื่อตัวเอง
ไม่ใช่เชื่อว่าจริงๆนี่ใช่ไหมแล้วก็มีสอดแทรกไปเห็นไหมครับนี่ทั้งอารยสถาปัตย์แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรม
<laughs> ครับ เออ อือหือ
คุณวีระครับ
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่จะไปเปิดตัวหนังสือเนี่ยผมก็มีโอกาสเดินทางไปที่กรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศจีนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นับเป็นครั้งที่3นะครับที่ผมมีโอกาสเดินทางไปเยือนเมืองหลวงของจีนแดงมหาอำนาจแผ่นดินใหญ่นะครับ
ครับ
ก็ไปเนี่ยก็ไปในโอกาสครบรอบ 20 ปีความสัมพันธ์ฉันบ้านพี่เมืองน้อง
อืม
นะครับไทยกับจีนเนี่ยมีความผูกพันใกล้ชิดกันมากนะบ้านพี่เมืองน้องระหว่าง2เมืองหลวงคือกรุงเทพกับกรุงปักกิ่ง
อืมอืม
นะครับ ผมก็นี่ฮะไปกับคณะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรครับนี่ฮะ
โอ้
ก็ไปชุดใหญ่ครับคณะผู้บริหารรองผู้ว่าโฆษกผู้ว่าเลขาธิการผู้ว่าต่างๆนะครับ
ครับ
ไปพบกับเจ้าเมืองปักกิ่งครับ ก็คือตำแหน่งเป็นทางการเนี่ยคือนายกเทศมนตรี กรุงปักกิ่งก็คือหวังอันชุนนะครับหวังอันชุนนี่ฮะก็เป็นแกนนำคนสำคัญอีกคนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับนี่นะครับก็ถือว่าไปสัมผัสบรรยากาศนี่นะครับก็ทำให้รู้เลยนะครับว่า
อ๋อ อืม
คนจีนรวมถึงตัวแทนรัฐบาลจีนเนี่ยนายกหวังอันซุนเนี่ยนะฮะท่านรักเมืองไทย
เหรอ
ท่านชอบเมืองไทย
เหรอ
ถามว่าชอบอะไรเมืองไทยหนึ่งชอบรอยยิ้มชอบอัธยาศัยไมตรีคนไทยชอบประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวพันกับไทยจีนมายาวนานหลายร้อยปี
อืมอืม
การค้าการขายเศรษฐกิจถึงปัจจุบันนี้
ครับ
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทะเลวัดวาอารามโดยเฉพาะอาหารไทยเนี่ยคนไทยก็เนี่ยแหละก็ชอบอาหารจีนกลับกันคนจีนก็ชอบอาหารไทยอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ไปฟังนะครับว่า 20 ปีความสัมพันธ์มิตรภาพเก่าแก่ยาวนานระหว่างสองเมืองหลวงเนี่ยจะมีผลอะไรตามมาจากนี้ไปเชิญครับ
ระหว่างสองเมืองได้พัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับ นับแต่ เมื่อปี 51 ที่ครบรอบ 15 ปี และกรุงปักกิ่งไปสร้างศาลาจีนที่สวนลุมให้กรุงเทพมหานครนะครับ หลังจากนี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีก็ได้เสนอให้เรามีการร่วมมือกันในหลายด้าน ซึ่งก็ตรงกับที่เรา อยากทำอยู่แล้ว ดังนั้นหลังจากนี้เจ้าหน้าที่สองฝ่ายจะหารือกันว่าจะเดินหน้าในทางที่เป็นรูปธรรมอย่างไร
祝昆潘市长这次友好的会谈，相信两个城市之间的友好关系啊，会提高到一个新的水平。我们要加强城市管理、建设、发展方面的交流与合作，要加强经济贸易方面的合作，要加强文化与旅游领域等各个方面的。
อืมอืม
นั่นแหละครับไทยจีนใช่อื่นไกลกากีนังคงกันเองทั้งนั้นเลยนี่จะเขียนฉบับ2พิมพ์ที่2จะเอาเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปมันมาเลยไงให้อัปเดตล่าสุดเลย
พี่น้องกัน เหมือนพี่น้องกัน เหรอ เออเออเออ อืมอืม
แล้วก็จะมีสำรวจอารยสถาปัตย์ด้วยวันนี้เวลาไม่พอแล้วเอาไว้อาทิตย์หน้าวันจันทร์นะครับก็จะมาชมกันต่อครับ
ครับ ครับ ได้ครับเอาละครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ